5 ยาคนที่น้องหมาใช้ได้และปลอดภัย ในคนเองมียาสามัญประจำบ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากรู้แล้วว่า แล้วยาสามัญประจำบ้านของคนตัวไหนบ้างล่ะที่สามารถนำมาใช้กับน้องหมาได้ วันนี้หมอน้ำผึ้งจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ยาตัวแรกเลยชื่อว่าคลอเฟนิรามีนค่ะ เรามักจะเห็นเป็นกระปุกเล็ก ๆ แล้วก็เป็นเม็ดสีเหลืองๆค่ะ อยู่ในกระปุกยาสามัญประจำบ้านของเรา ยาตัวนี้เป็นกลุ่มยาแอนตี้ฮิสตามีนหรือเป็นกลุ่มยาแก้แพ้นั่นเองค่ะ เราสามารถเอามาใช้ได้ในกรณีแพ้ มีตุ่มผื่นแดงขึ้นที่ผิวหนัง แมลงสัตว์กัดต่อย หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าเราเห็นน้องๆเนี่ยมีน้ำมูกใสหรือมีจามเราก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มยาที่ 2 ชื่อว่าซิทริซีนนั่นเอง กลุ่มยาตัวนี้ก็เป็นยาแอนตี้ฮิสตามีนหรือยาแก้แพ้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ในกรณีแพ้ มีผื่นแดงขึ้นที่ผิวหนัง หรือแม้กระทั่งแมงสัตว์กัดต่อยก็ใช้ได้ค่ะ ยาตัวที่ 3 ก็คือยาที่ชื่อว่าดรามามีน ดรามามีนตัวนี้ถ้าในคนเองเนี่ยค่ะ มักจะเอามารักษาในเรื่องของกรณีบ้านหมุน หรือเอาไว้กินเวลาที่ป้องกันการเมารถเวลาเดินทาง นั่นก็เช่นเดียวกันในสุนัขคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะให้น้องกินได้ในเวลาที่เราจะพาน้องเนี่ยออกไปข้างนอก ต้องขึ้นรถนานๆ เช่นพาไปเที่ยว หรือพาออกไปนั่งรถนานๆ ก็จะสามารถช่วยป้องกันอาการเมารถแล้วก็อาเจียนบนรถได้ค่ะ กลุ่มยาตัวที่ 4 ยาตัวนี้เนี่ยหลาย ๆ บ้านคงมีแน่นอน นั่นก็คือไซเมติโคนค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ถ้าวันนั้นเรารู้สึกว่าน้องหมามีอาการท้องป่องแล้วเหมือนมีแก๊สในกระเพาะอาหาร สามารถให้ยาตัวนี้เบื้องต้นได้ค่ะ กลุ่มยาสุดท้ายจะเป็นชื่อยาว่าโอมิพราโซลค่ะ ยากลุ่มนี้จะใช้ในกรณีที่จะลดกรดในกระเพาะอาหาร หรือในกรณีที่มีอาการอาเจียน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่าน้องมีอาการอาเจียน ก็สามารถให้ยาตัวนี้เบื้องต้นได้ค่ะ ยาทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นยาสามัญประจำบ้านที่มีติดบ้านแล้วสามารถนำมาใช้ในน้องหมาได้ก่อนเบื้องต้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะสังเกตอาการของน้องๆต่อค่ะ ถ้าเกิดพบว่าน้องๆมีอาการที่ผิดปกติต่อเนื่อง แล้วกินยาพวกนี้เบื้องต้นแล้วไม่หายสักทีแนะนำพบสัตวแพทย์ค่ะ เพื่อที่จะตรวจร่างกายอย่างละเอียดและวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องน้องสี่ขาปรึกษาหมอน้ำผึ้งค่ะ